สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ BY Station ครับวันนี้นะครับ BY Station ของเรานะครับมีข่าวการแลกคะแนนนะครับของบัตรเครดิตธนาคารออมสินเป็นสลากออมสินแบบดิจิตอลนะครับมาฝากทุกท่านกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้บัตรเครดิตธนาคารออมสินเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า 1,000 คะแนนนะครับของบัตรธนาคารบัตรเครดิตนะครับธนาคารออมสินเนี่ยสามารถที่จะแลกเป็นสลากออมสินได้มูลค่า 100 บาทนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีการแลกเนี่ยเราจะต้องโทรไปที่หลังบัตรนะฮะแล้วก็ให้เขาทำรายการให้เรานะครับเพื่อที่จะไปขอแลกสลากออมสินที่เป็นใบๆตามสาขาที่เราระบุเอาไว้นะครับแต่วันนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนคะแนนนั้นนะฮะเป็นสลากแบบดิจิตอลได้แล้วโดยที่สามารถที่จะทำเองในที่บ้านไม่ต้องโทรศัพท์ไปที่หลังบัตรด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BY Station ด้วยนะครับ
สำหรับผู้ใช้บัตรเครดิตธนาคารออมสินนะครับแล้วก็มีคะแนนนะฮะแต่ยังไม่รู้ว่าจะนำคะแนนไปทำอะไรนะครับวันนี้นะครับ BY Station ของเราเสนอแนวทางการแลกคะแนนเป็นสลากออมสินแบบดิจิตอลนะครับ 1,000 คะแนนแลกได้ 100 บาทใครที่สนใจนะครับเราได้แชร์โพสต์นี้นะครับไว้ในเพจของตัว BY Station แล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาจากเพจของ GSB Card นะครับ สำหรับใครที่สนใจเราจะต้องเข้าไปในลิงก์นี้นะครับเขาจะมีลิงก์ให้เราเข้าไปแลกนะ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของ GSB Reward Point นะครับก็จะมีให้เราแลกสลากออมสินตรงนี้นะครับเรากดลงทะเบียนด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีเงื่อนไขนะครับโดยเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็จะเป็นคะแนนขั้นต่ำในการแลกนะโดยที่เราจะต้องตั้งเอาไว้ก่อนว่า 1,000 คะแนนเท่ากับ 100 บาทนะฮะแต่สลากดิจิตอลนั้นจะมี 2 แบบให้คุณเลือกนะถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกเป็นสลากดิจิตอลแบบ 1 ปีนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 หน่วยนะครับ10 หน่วย 1 ปีคือ 200 บาทเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้คะแนนแลกทั้งหมด 2,000 คะแนนนะครับสามารถที่จะแลกตัวสลาก 1 ปีได้แต่ถ้าคุณสนใจที่จะเป็นสลากดิจิตอลแบบ 2 ปีหน่วยละ 100 บาทนั้นขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 10 หน่วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคือ 1,000 บาทจะต้องใช้ทั้งหมด 10,000 คะแนนในการแลกสำหรับสลากดิจิตอลแบบ 2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้องดูก่อนว่าเรามีคะแนนถึงขั้นต่ำของเขาหรือเปล่าถ้าถึงก็แลกได้เลยนะครับ ลำดับถัดมานะครับเราจะต้องมีแอปพลิเคชัน MyMo แล้วก็ตัวทะเบียนสลากดิจิตอลก่อนด้วยนะถึงจะสามารถที่จะแลกสลากอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการแลกรางวัลนั้นนะครับจะต้องเป็นชื่อเดียวกับเจ้าของบัตรเท่านั้นไม่สามารถที่จะเอารางวัลนี้ไปแลกให้กับคนอื่นได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของเงื่อนไขนะครับว่าการแลกในรอบที่เราจะได้เนี่ยจะได้ยังไงบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวดูรายละเอียดตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราทำวันรายการวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 จะได้รับสลากของวันที่ 5 ถ้าทำรายการวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 จะได้รับสลากในวันที่ 10 อย่างนี้นะครับอันนี้ผมจะแคปหน้าจอตรงนี้เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ นำคะแนนมาแลกนั้นบัตรจะต้องยังคงใช้งานได้อยู่นะไม่ใช่ยกเลิกบัตรไปแล้วนี่จะไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้เมื่อ แลกเรียบร้อยแล้วธนาคารจะส่ง SMS นะครับเข้าเบอร์ลูกค้าที่ลงทะเบียนเอาไว้เนาะถ้าเกิดตรงนี้เราโอเคเรียบร้อยแล้วเรากดยอมรับเงื่อนไขนะครับแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไข ไปที่หน้าถัดไปนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะให้เรานะครับกรอกเลขที่บัตรประชาชนเลขที่บัตรเครดิตแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วหลังจากนั้นกดถัดไปก็จะมีการให้เราใส่คะแนนเพื่อที่จะแลกสลากออมสินตามจำนวนที่เราระบุเอาไว้นะครับก็เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะแลกในส่วนของตัวสลากออมสินนะครับแบบดิจิตอลได้แล้วโดยใช้คะแนนของบัตรเครดิตนะสำหรับใครที่ยังมีคะแนนอยู่และยังไม่ได้แลกนะครับสามารถที่จะลองใช้วิธีการนี้ดูกันได้นะแล้วถ้าเกิดว่าสงสัยนะครับหรือติดประเด็นอะไรสามารถโทรเข้าไปได้ที่ 1115 หรือนะครับเบอร์ 02-299-8888 นะครับติดต่อกับธนาคารออมสินโดยตรงได้เลยนะฮะใครที่แลกแล้วนะครับมีประสบการณ์การแลกยังไงมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆให้ฟังกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะที่นำมาฝากกันขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ